ผู้ใหญ่บ้านลูกรอกันคนน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามีหยังกันครับ
ตัดแม่มีผู้นี้แหละรอผู้เดียว
รอดแล้วบอกผู้แล้วปัดป้ายไปทางอื่นเพราะว่ามาเลี้ยวสีมา
มาครับมามา
อิหยังอะ
มื้อนี้
ยินดีกับคุณแม่ครับ ป้ายแดงคัน
ยินดีกับคุณแม่
เพิ่นก็เลยให้เช่า
แรกของของคุณแม่
เอ้ยนะ
นี่บ่นี่
สุดยอดเลย
เลิกงามยามดีตัว
ลูกชายแม่สุภาพ
ยอดเลยสุดยอดเลย
คุณย่าร้องไห้เลยคุณย่าดีใจ
ผู้ใหญ่บ้าน
ถือว่า
เออ
ผู้ใหญ่บ้านสายจวด
แม่นี่ของแท้จริงๆ
ของแท้จริง
โอ้ยอยากได้ได้คือคุณแม่เนาะเนี่ยเอออีพอสงกรารก็ยี
เออเด้อ เออ
โอ้ฝันห้านพะนะเขาจะว่า
ดีใจเนาะ
ดีใจตัวพอสงกรารมารับน้ำเล่าไห้มา
เอิ้น
อาเด้ออีพอเอ้ยโอ้ไม่ธรรมดาจริงๆ
สั่น
มาเบิ่งมาเบิ่งบัดนี้
ถึงเวลาแล้ว
ครับพี่
ห้าสิบสอง
เดี๋ยวสิลองขึ้นครับเบิ่ง
แม่ไปเบิ่งใส่งานข่อยคุ้มบ่
รอแป๊บหนึ่ง
คือละสองข่อยข่อยไทยนี่
รอแป๊บหนึ่ง
เดือนเดือนเดือนเอาพัดลมหน่อยให้แม่เนี่ยเออเอาพัดลมหน่อยมา
เอาว่าแม่นสิผู้ใหญ่บ้านที่มาบ่ท่านดอกอำนาจก็บ่มา
ได้ล่ะพันตัวเนาะล็อกไว้แล้วแม่ล็อกไว้แล้ว
คุณป๋าล่ะคะ โจ้คุณป๋าที่จะมาเช็ครถเราไม่มาเหรอคะ
ป้าอยู่นู่นนู่นไปไหนแล้วก็ไม่รู้
นี่ผู้ใหญ่บ้านลูกชายคนที่สอง
มามา
ค่ะ
สายจวดเพิ่นว่าเพิ่นแบบไอ้แม่ขึ้นนั่งเพิ่นสิมาขึ้นนั่งเป็นคนแรก
โอเค ไอ้วีดีเฮาบ่มาตรวจสอบรถเตี๋ย
เดี๋ยวกำลังอยู่ในโฟร์แมน
เออเอิญวีดีเฮามาตรวจรถเด้อ
คุมงานอยู่
เดี๋ยวให้แม่ขึ้นนั่งผู้นี้สิผู้นี้ผู้นี้จังสิมานั่งอ่ะที่ที่สองเป็นโชเฟอร์
เฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังปัง
ค่ะพี่โจไม่มา
พี่โจแล้วว่ามาแล้วเล่ายากเล่าอยู่พุ่นบ่แม่นกรุงเทพพุ่นติ
อยู่กรุงเทพ อ๋อ
หลายเวียก
เอิ้นหาแล้วล่ะเอิ้นหามาแล้วเพิ่นก็สิยากนำอันนี้เพิ่นเออนี่โอ้ยพัดลมหน่อยบริวารเนาะ
แม่น
คือคลื่นมากเลย
โพดโพบักโม่บักแตงถ้าเบิ่งในคลิปเด้อบาดนี้
กินข้าวเช้าไปค่ะ
กินแล้วกินแล้วกินข้าวกับป่น
โอ้ลุกขึ้นลุกขึ้นอยี่แต่เศร้าพุ่น
กินข้าวกับป่นปลาทูกับอันต้มบักเขียน้อยต้มบักแข้งแซ่บว่าสันกับหลงเหลงลำพันหลงเหลง
แซ่บล่ะค่ะ โทรน้ำหาแต่เช้าพุ่นออกมาจากโมงออกมาจากโมง
เอ อย่านย่านแต่บ่ได้คลิปฟ้าวมาแย่ง
แม่แม่ ที่โทษน้ำหาคือหยังนะ
ฟ้าวมาแย่งซีนยาเด้นั่นบ่แม่นธรรมดาเด้หลงเหลงแย่งซีนยา
เอา
ยาบ่ทันได้ได้มันเอาไปกินก่อนหรอ
บ่ได้เป็นสีสันค่ะบ่มีเพิ่นยากันบ่ได้หัวเด้นั่นเพิ่นผู้พาหัวเด้
ค่ะ เออแม่นเออใช่ใช่ใช่อืมมื้อนี้ก็ขอบ
แม่นบ่
แมนค่ะ
มื้อนี้ก็ขอบคุณ
ได้ล่ะผู้พาหัวเฮามื้อนั้นโอ้นี่ทีมงานอยู่ครบ
มื้อนี้ก็ขอบคุณ มื้อนี้ก็ขอบคุณอีหลาน้องจอย
ขอบคุณไผ ด้วยความยินดีค่ะ
เซล เพิ่นผู้ติดต่อเป็นผู้เอาอ่ะน้องอ่ะคำคูณสองมาให้คุณนายแม่เด้อ
คูณสองโอ้
อ่า
คำคูณสองติ
ถามว่าพอใจบ่ถามว่าคุณนายแม่พอใจบ่คุณย่าน่ะ
คุณย่าพอใจไหมคะ
พอใจมาก
ประทับใจไหมคะ
ประทับใจค่ะ
ขอบพระคุณคุณย่ามากค่ะที่ที่รอ
บ่แน่บ่แน่หยังนะแม่ บอกเด้อบ่แน่
รอ
ไม่แน่หรอกอาจจะมี
อาจจะมีคำคูณสาม
สะใภ้สองเออสะใภ้อะสะใภ้คูณสะใภ้สามเนาะ
แม่คำคูณสาม
คูณสองคำคูณสาม
อ่าฟังไปเด้อ
คำคูณสามอาจจะมีสะใภ้ตอนสอง
มีแน่นอนค่ะเพราะว่าไปแอบดูไปแล้ว
มีแน่นอน สาธ
พันล้านุแน่นอนค่ะ
พันล้านแน่นอนขายอ้อ
ใช่ค่ะ
นะจ๊ะ
น่า ปวดโทษเนาะ
ได้แน่นอน
โผดโพบักโม่บักแตงพี่น้อง
ห้าสิบห้านาที
โอเค เดี๋ยวถึงเวลานาที่ ถึงเวลาถ้าอ่าถึงเวลาแล้วเข้าก็ขึ้นเลยโปรด
อีกสี่นาที
ถึงเวลาสิบห้าเก้าคุณย่าก็ปลดล็อกแล้วก็ขึ้นไปนั่งนะคะ
ติดตาม ค่ะ
หยุดสตาร์ทแล้วก็อ่าพวงมาลัยไหว้แม่ย่านาง
ค่ะ โอ้ยคันข่อยบ่เฒ่าข่อยก็สิหัดหัดขับเองเลยเดี๋ยวนี้คันข่อยบ่เฒ่า
มองได้เท่า
บ่เฒ่า บ่เฒ่าดอก
แต่ว่าข่อยก็บ่เฒ่าดอก แต่ว่าสายตาข่อยนี่แหล้ว
มองได้เท่า
สายตาข่อยนี่มันบ่บ่ปานใด
คำว่าเฒ่าให้เศร้าเว้าได้บ่
เออเออข่อยก็ละบ่อยากเฒ่าข่อยละบ่อยากเฒ่าข่อยละ
ยังไม่แก่ค่ะ
มือได้แม่
บ่อยากเฒ่า
ยังฟอนได้
มือมือได้แม่หา
อย่าว่าได้ไหลสด
อยู่
สงกรารให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศเลยห้ามลูกบ้านออกจากบ้าน
โอ้ยแย่งซีนมาเลยพี่น้อง
โพดโพเนาะอันใดก็เกินบ้านเกินเมียงเขาเนาะ
เอา
หมู่เจ้าก็ได้
คนคนคน
ไกดีตัว
คุณตีผู้ไปโบกเอารถมา
ทั้งนั้นเลย
ไอ้
นี่
พี่
คนขับรถหนูบอก มีคนมาโบกเอารถไอ้อันผู้ใด
นั่นแล้ว
แม่ยากับลูกไผ่แสบครับพี่น้องครับ
ไม่เพื่อจอดถ่ายคลิป
มันไปมันไปแย่งซีนยาก้อน
โอ้ยผู้ขาเพื่อนครับ
เออ
หมู่เลยน่ะคือรถเมล์รถ
เพื่อนขับ เพื่อน
ใน
ม้าน่ะ
ขับยาริสีดำอ๋อหูเลยผู้ใดเจ้าของยาริสีดำเอามาเอิญเอาไอ้ายมาพอนะ
บ้านครับ ปวดเนาะ
รถเมล์รถม้าเนาะว่าแม่นเฮาก่อนมันล่ะมันก่อนเฮาอีกล่ะเงือดอยู่
เข้าบ่ธรรมดานะแม่เนาะ
บอกกับพี่ลำพันธ์ว่ารถสิลงตอนสิบโมงสี่สิบเก้าเด้อเราให้คุณยาสตาร์ท
เร็วเร็วเร็วปันลิงนะ
เพิ่นสร้างอ้ายเอาลงแล้วว่าซั่น
ห้าสิบหกนาทีนะคะ
ผู้ใดเอาตั้งทีมงานเพิ่นสร้างอ้ายเอาลงแล้วเพิ่น
อันนี้คือ อยากให้เปลี่ยนไปทางทิศเหนือแม่ลูก
ดีค่ะ
ทิศเหนือเราจะได้อะไรเราทำอะไรเราก็จะได้เหนือกว่าทุก
พัดลมติดบ่จ้า
ใช่
สิ่งทุกอย่างไง
ค่ะใช่ใช่
ลมติดบ่จ้าหมายถึง
อันนั้นมันเป็น
มัน
เพิ่นถามว่าพัดลม
ทางตะวัน
พัดลมติดบ่
มันติด
ออก
นั่นเดือน
ติด
ติดอยู่
เฮ้ยเจ้าสังเกตปะนั่นบ่เนี่ยสังเกตของพัดลมแบบซี่นะโอ้ย
พัดลมติดบ่พะนะ เออได้ได้ได้คลิปมึงหันได้ พัดลมติดบ่
วันนี้เราจะมีกี่คลิปกันคะ
ห้าสิบ
ร้อยคลิป
เอา
มีแต่นั่นแม่สุภาพอย่างเดียว
ว่าได้สะพายขนมมาฝากได้วันนี้
ข่อยแล้วแล้วข่อยแล้วแล้วข่อยก็สิไปบ้านไผ่ไปบ้านไผ่แล้วก็สิไปหาหมอแล้วไปหาหมอกรมบ่มา
อยากอายเลยบอกเขาจะว่าเขาถ่ายคลิปบ่บ่ พี่ไปสิถามอยู่ ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
โตโยต้าอมตะ
แต่แล่นดีเว้ยเอ้าคุณยายสวัสดีครับ
เอ้า ครับ
อันเดอร์ใส่
เอายังออกมาเงียบเงียบเลย
ยังมือเฮือน
อย่างออกโรงเรียนมา
ไม่ได้เรียกหลายโพด
เอามาแต่หันแล้ววะหันมาแต่โรงเรียนแล้ววะหันเดี๋ยวรอเวลา รอแค่เวลา
เอ้า จะพูด
จะกัดเก่า
รอเวลา
ตื่นตื่นเต้นแล้วอะตื่นเต้นแล้ว
เลิกงามยามดี
เท่าไหร่ละ
ปวดท้องขี้ท้องตดซ้ำกันกับหมอลำสิออกโรงบุญตัวนี้หมอลำสิออกโรงข่อยลำใหม่ๆนี่ข่อยก็
สองนาทีอย่าว่าต่อ
ห้าแปด
ตื่นเต้นแบบนี้ล่ะข่อยเป็นหมอลำใหม่ๆข่อยตื่นเต้น
ห้าแปดแล้วใช่ไหมคะ
สิออกหน้าเวทีข่อยก็ตื่นเต้นแบบนี้ คือหมอลำสิออกก่อนใหม่ๆเนี่ยออกหน้าเวทีเนี่ย
ใช่ค่ะน้องขวัญ
ปิดก่อนก็ได้ปิดเลยงับเลยอันนั้นน่ะ
ทำแบบนี้แล้วก็
มางับเลยจะลบปิดก่อนก็ได้
ตรงนี้นะคะห้าเก้า เราลองเข้าตรง
โอ้ยเดี๋ยวมันปิดยังไง
ก็กลัวซ้ำ
อย่าเปล่าเด้อ
ถึงเวลาแล้วมั้
ได้แล้วค่ะ
ถึงเวลาแล้วใช่ไหม
ห้าเก้าแล้วนะคะห้าแปดแป๊บนึงค่ะคุณย่าคุณย่าไม่ต้องเสียบตรงนั้นนะคุณย่าไปเสียบข้างบน
มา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 
เก็บไหน
เสียบข้างในรถเดี๋ยวหนูพาไป อันนี้ก็คือกดแต่ตัวนี้ปลดล็อกกดกดล็อก
อ๋อปลดแล้วปลดแล้วไมแต่ได้เปิดซื่อๆ
กดแล้ว
อืม
เอ๊
เป็นเวลาเลิกงามยามดี
นี่ล่ะผู้บ่เคยมีรถเนาะ
เลิกงามยามดี
อืม
จะขับคนมูบ่นี่
มีแต่ขี่น้ำเพิ่น
เนี่ย
มีแต่ขี่น้ำเพิ่นซื่อๆบ่ได้
โอเค คุณย่าปลดล็อกแล้วเปิดได้เลยค่ะ
ปลดล็อก
ปลดล็อกค่ะ ใช่แล้วเปิดได้เลย
มาแล้วค่ะมาแล้ว เป็นสภาพที่โอเค
นี่
ปีกปีกปีกแตก
เอ้า นี่เป็นไง
ย่าเท้าระวัง
ฮัลโหล
ส่วน
จับ
แงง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 
นี่บอซูเฟอร์
มันไปเองใช่ไหม
นะ
นี่บอซูเฟอร์
บอ
คือว่าบัว
คำคูณคำคูณคำคูณ
แอดและแอดรถ
เห็นแล้วนี่ครับ
อ่า
เนี่ยเปิดฝั่งนี้
วุ้ง
นี่เป็นไง
มาถึงบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนึ่ง
ไป
ให้เฮงๆปังๆลำลำรวยๆขอให้พบแต่ความดี ขอให้ข้าพเจ้านางสุภาพนวงศาพบแต่ความดีเป็นเจ้าของรถคันนี้มาเร็วคันนี้แล้วก็พร้อมทั้งลูกหลานผู้ขับเคลื่อนแล้วก็อ่ามาอยู่น้ำมาแม่สุภาพนามวงศาพร้อมทั้งครอบครัวให้อยู่รอดปลอดภัยเดินทางไปไสมาไสให้เฮงเฮงปังปังๆอ่าขึ้นเหวลงหวยเพราะว่าสิไปไสก็ตาม มาขนเงินร้อยล้านพันล้านให้แม่สุภาพนามวงศาทั้งครอบครัวอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีแต่โชค มีตลาดเฮงเฮงปังปังพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์สุขๆตลอดไปร่ำร่ำรวยรวย
สาธุคำคูณคำคูณเด
พูด้
อยินดียินดีกับคุณแม่ครับ
พี่น้องฟัง
เปิดไฟนั่นเนี่ยเดี๋ยวไฟฟ้าหมาไฟอัน
น้องคำคูณน้องคำคูณสอง
เปิด ใช่ละ
น้องคำคูณสอง
ติดเครื่องก่อนก็เปิดไฟไป
มีไฟอันไหนไฟฟ้าหมาติ๊ก
อย่าบิดตรงนี้
เดี๋ยวหนูช่วย
โทษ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 
ใช่ล่ะ